นอน
น้องนอนไม่หลับ
น้องเอานี่ไป
โอ้ thank you โบ โจ้เราไปเสิร์ฟตรงไหนได้บ้าง
มาเร็วปูขับไปเลย
ไอ้โจ้
ปูขับไปเลยปูขับไปเลย
มันจะให้กูยิงหรือให้กูขับวะ
เอ้าเธอ นี่ไง
เมื่อกี้บอกให้กูตามมาพอทีนี้บอกให้กูกลับไปเอารถ
คุณยศอะไร คุณยศจ่า
ดิฉันพันตำรวจเอกยีหน้าหวังจานจาเจ้า
คุณยศต่ำกว่าผมคุณต้องฟังผมสั่งอะไรคุณต้องทำตามเธอฟังที่ฉันพูด
รับทราบ
เดินไหลไป
ไหลไปไหน
ไหลไปข้างหน้า มานี่มานี่ข้างหน้านี่
เอ้าหน้าไหนวะหน้าเดียวกับกูปะเนี่ยมันเข้าห้องนี้โจ้
เจ็บ มาทางขวา บอกให้มาทางขวาก็ไปทางซ้าย
เธอไปไหนแล้ววะ
เธอ
โจ้
ไม่เขียวใช่ไหมกูอยู่เนี่ย
เธอไปเถอะเธอหาไปเถอะเอาดิกูก็หาผัวกูอะจะเอาทางไหน
กลับมา
ใครมันยิงโป๊ะเป๊ะ
หลบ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 
ใครมันยิงกูนักหนา
หลบมุมห้องใช่อย่างนั้นแหละ ระวังประตูนี้
เฮ้ยไอ้บ้านไอ้บ้าน
ช่วยหน่อยดิ
ไอ้จ้ากูน็อกช่วยอะไรอะแหมช่วยหน่อยสิไม่ดูหรอกว่าเพื่อนน็อกกับพี่